สวัสดีค่ะสาวๆ กลับมาเจอกับ buablink อีกแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะแต่งหน้าไปงานโบกรองพื้นทาปากแดงอ่านนิยายจีนดูซีรีส์กันไปอย่างหนักหน่วง เอ้ยอันหลังนี้ดูจะไม่ใช่นะคะ ในที่สุดนะคะ วันนี้เราก็จะได้พักหน้ากันสักทีค่ะให้ผิวของเรานะคะ มันได้พักหายใจกันบ้างเหอะ แต่ว่าสดเกินก็จะเกรงใจคนดูนะคะ เดี๋ยวจะหลอนกันซะเปล่าๆ วันนี้นะคะโบก็จะมาทำลุคสบายๆในราคาสบายๆ แต่ว่ายังปกปิดได้ แถมยังทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย โดยมีตัวช่วยเป็นตัวนี้เลยค่ะ Care Blink and Bright สูตร BB แป้งสีเนื้อค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยด้วย ไม่พูดมากแล้วดีกว่าเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าในวันสบายๆกันเลย ก็หลังจากที่บัวลงบำรุงกันแดดอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบัวก็จะแต้ม tint ลงไปค่ะ ที่บริเวณแก้มของบัวนะคะ จะแต้มแค่เพียง 1 จุดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วของเรานะคะ ค่อยๆวนเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ และ step ต่อไปนะคะโบก็จะมาเพิ่มความมั่นใจด้วยการลง Care Blink and Bright สูตร BB ทาทั่วหน้าแทนการลงรองพื้นได้เลยค่ะ เพราะว่าแป้งเนี่ยเป็นสีเนื้อเป็นอีก item ที่ถูกและดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัว Care Blink and Bright เนี่ยเนื้อแป้งเขาเนียนละเอียด แล้วก็ยังช่วยปกปิดจุดด่างดำทำให้ผิวเนียนใส มันก็เลยเหมาะแก่การนำมาใช้ในวันสบายๆนะคะ ที่ต้องการการปกปิดอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยนะคะโบก็จะใช้แปรงในการปัดค่ะ เพื่อให้ใบหน้าของเรานั้นมันได้ดูแบบสบายๆแล้วก็ไม่หนักหน้าจนเกินไปค่ะ ตอนนี้นะคะงานผิวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาวาดคิ้วกันเลยค่ะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะโบก็จะลงเป็นเนื้อแว็กซ์ลงไปก่อน จากนั้นก็จะถมด้วยสีฝุ่นค่ะ คิ้วปังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นมาดัดขนตากันเลยจ้า โบก็จะดัดเป็น 3 step นะ เริ่มจากที่โคน ตรงกลางแล้วก็ตรงปลายค่ะ เพื่อให้ขนตาเนี่ยงอนสวยไม่หักกลาง แล้วก็ปัดด้วยมาสคาร่าเลย วันนี้นะคะเราจะไม่ทา liner หรือว่า contour หน้าเลยค่ะ เพื่อให้เราได้ลุคสุดธรรมชาตินะจ๊ะ จากนั้นก็ริมฝีปากค่ะ ใช้ tint สีเดิมที่ทาแก้มตัวตะกี้นะคะ มาลงบนริมฝีปากเลย จากนั้นนะก็ลงด้วยลิปมันเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยอวบอิ่ม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำผมในลุคสบายๆกันเลยค่ะโบก็จะใช้หวีนะคะ หวีผมให้ผมมันไม่พันกันก่อนเนาะ เอาผ้าโพกผมนะคะ มาคาดเก๋ๆเอาไว้นะ จากนั้นก็ถักเปียง่าย ๆค่ะ ถักเปีย3ธรรมดาเลย จากนั้นก็ดึงเปียให้ฟูออก พอสุดปลายแล้วนะคะ ก็มัดด้วยหนังยางค่ะ และนี่ก็คือ finish look พร้อมออกไปเดินเฉิดฉายหน้าปากซอยเดินตลาดนัดเช็ดเรตติ้งอัพรูปแบบสวยๆกันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ บัวมีกิจกรรมสุด cool พร้อมกับการแจกของ give away ที่แบบดีงามพระราม 8 มากๆ มาบอกทุกคนค่ะ เพียงแค่สาวๆ คนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบลุคการแต่งหน้าวันเบาๆ สไตล์ buablink แบบนี้นะคะ ก็สามารถไปกดโหวต 55 พร้อมกับ #CareBB แล้วก็ #ลุคไหนก็ปังได้ที่ลิงก์ใน description box ด้านล่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบัวจะไปใส่รายละเอียดเอาไว้ให้นะ แล้วที่สำคัญนะคะ คนที่ได้รับรางวัลรางวัลที่ 1 คือกล้อง mirrorless ค่ะ โอ้ยคุณพระดีงามเวอร์ และรางวัลที่ 2 นะคะ ก็คือกระเป๋าที่มาพร้อมกับแป้ง Care Blink and Bright แล้วก็หวี และก็ที่ทาคิ้วที่บัวใช้ในคลิปนี้ค่ะ และรางวัลที่ 3 นะคะ ก็คือแป้ง Care Blink and Bright ถึง 100 รางวัลเลยทีเดียว โอ้โห ไม่เล่นตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นเกมกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้buablink ต้องไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย